ใครจะด่าจะว่าจะด่าทอเรา ใส่ร้ายป้ายสีเราอย่างไร เราอย่าได้ไปใส่ใจ อย่าได้ไปสนใจ อย่าได้ไปโกรธอย่าได้ไปโมโห อย่าได้ไปสาปไปแช่งเขา เพราะว่า ถ้าเราไปสาปไปแช่งเขาก็เท่ากับว่าเราก็เป็นคนชั่วตามเขา จงปล่อยละจงปล่อยวาง กรรมมันอยู่ที่คนพูด กรรมมันไม่ได้อยู่ที่เรา ตามประสาของมนุษย์เราก็เป็นอย่างนี้ เห็นคนอื่นทนได้ดีไม่ได้ ต้องไปอิจฉาริษยา ตถาคตตรัสว่าผู้ที่กำลังอิจฉาริษยา เป็นการถางทางไปสู่ขุมนรกอเวจีนั่นเอง ดังนั้นเราจึงปล่อยละจงปล่อยวาง เขาพูดอย่างไร กรรมก็จะย้อนไปหาเขาทันที เจริญพร